นั่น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 
มาเลย
ยังตักมัน โอ้มาข้างมันหามมันพ่อมันบ่นี่ ตาม ข้างมันว่า ไอ้ ก็ป่ามันก็สิ เลื่อนหลอดไปเลย
เย็นไหม เย็นมาก หมายถึงหนูเนี่ยเย็น อุ้ยหนูก็ได้ตากลมแบบเนี้ย มาหามือแล้วอ่ะ เพราะว่าหนูอยู่ในกลางทุ่งนาหนูร้อนมาก หนูว่ามันหนูจะตายแดดอ่ะเมื่อวานเนี่ยยิ่งจะตายแดดเลย อยู่ไหน
ว่าไปสั่งเยอะจริง
น้องปลาอยู่ไหนน้องปลา อะไรอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อะไรล่ะ เอา
กวางที่ให้ไข่ล้วนๆได้ยิน
อุ้ยป๊าป๊ามันขูดขาหนูอีกแล้วอ่ะ ขาหนูลายหมดเลย
อืม
ว้าว เชียงปลา
ที่มาฉีดสี่
มันงามมากๆเลยใช่ไหม ฮะ มันงาม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่กิน
ขยอก โอ้โห โอ้โห
ป่านี่เนาะ
หวังว่าพ่อจะมาดูคลิปคลิปนี้ ว่าคุณชายหำมอย ได้ทำการ เห็ดมองเราหมุนอุ้ยปุยเบิด
อืม
เอากล่องกับว่าหันไปนำคนเลย
ป่านี่ โอ้ย อย่างมันบันแบบไหน ป่านี่ ทำไมไทย ไม่ป่าแล้ว
อยู่นี่มีหนึ่งตัว แต่ว่าไม่เห็นแล้ว อยู่นี่มีหนึ่งตัวแต่ไม่เห็นแล้ว
ไม่หันละถ้ามันบ่มันป่าแล้ว
มัน
ป่ามัน
มันโดดสามสิบแปดเทื่อแล้วเด้ แล้วแต่หนูไปนู่นน่ะ
มันโดดข้าม
มันไม่ได้โดดข้าม มันโดด โดดจะออก
เอาปลาเนี่ย
ปลาตัวชี้ขาวๆอ่ะ
ก็คือ
ไม่รู้
มีคนเดียวเขาขาย
ตัวใหญ่อยู่เด้
มันเป็นตัวมันบ่ไปเนาะ
แต่ว่ามันไม่เห็นแล้วไง
ไปแล้วมันบ่ไป ไม่อยู่นี่ก็
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว
ว่ามันสิเรียนมาขางมันขางกันที่มันอยู่ที่ดิ
เต่าอยู่ไหน ไหน ไหน
ไงเต่า เต่าเล็ก
อุ้ยเอาไปปล่อย
ปล่อยนี่แหละ ไปปล่อยใส่
อุ้ย ทำมึง
พื้นที่ที่เขาอยู่
โอ้ยเธอ
เดี๋ยวบัวไอ้ป่า
มันไปแล้วเหรอ ทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
ไอ้ช่อน
ไม่เต่า เต่าเมื่อกี้นี่ อยากได้เต่าจังเลย เมื่อไหร่จะเสร็จนะ เหนื่อยรอแล้วนะ
ไม่ถูก ลักษณะไม่มีความนุ่มน้ำนุ่มน้ำไม่ อืมอืม
หนาวไหม
ไม่หนาวหนาว
แล้วป๊าป๊าร้อนไหม
มันอยู่ในนั้น
ปกตินี่มันเป็นยังไง บัว
ของแท้เลย กดน้ำมันแนวอื่นบ่ได้กดปลากดน้ำของปลามันอยู่ใน ในหัวไผ่
ปลาอะไร
ปลาอีไทย
บ่แม่นดอก
ปลาคุณไทย
เอาเมื่อกี้ทำไมมันเหมือน เหมือนปลาอะไรสักอย่าง
เรียกว่าปลาอีไทยมันบ่สุภาพต้องปลาคุณไทย
ว่าปลาปลาคนไทยได้บ่
อืม นี่ไงมันลงไปในกระชังแล้ว เราก็จะทำการ นี่ออก เฮ้ยมันก็มาถือ นี่คือเก่า กับกู
ยิงแค้วให้ดูหน่อย
นี่ไงหนึ่งตัว
ปลาอะไร
กระสูบ
ฮะ
กระสูบ
เป็นหยังมันคือเอิ้นสูบ มันบ่มีชื่ออื่นเหรอ ฮะเธอ
คือมันปลากระสูบ
อ๋อ เออ เธอก็ว่าอย่างงั้นนะ
อ้าวถือเต่าอีกแล้ว
อุ้ยเธอเอามาให้เขา
ตัวใหญ่กว่าเก่าอีก
เธอมาให้เขา เขาจะไปปล่อย
มันก็ มันให้พูดพูดนี่ ให้เต่าตัวนี้
นี่เขากินเต่าไหม
อืมบ่รู้แล้ว
หรอ
ที่เขากินเขาก็สิกินมันแหละ
มันกินได้เหรอ
บ่รู้เด้
เออแต่ว่าหนูเห็นเขากินนะ
เนี่ยเต่า
อุ้ยอุ้ย
อ้าวมันไปแล้ว
น้องโอ้ยไปแล้ว เออกะยาน้องดอก
น้องไปตามทางของน้องแล้ว
อุ้ยเธอ เธอต้องอยู่เป็นร้อยปีแน่เลย เพราะว่าเธอปล่อยแต่เต่าไง
โอ้หลายตัวแหละก็ปล่อยมัน อยู่เป็นพันปี
ไม่ ไม่เชื่อหรอก ปีหน้า เธออาจจะ ไม่อยู่แล้วก็ได้
นี่ยังก่อน
ฮะ
นี่เราปั่นแง่อ่อน
ปล่อยเต่าเขาบอกว่าอายุยืนเด ใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวว่าหลายตัวไม่หลายตัวนะ ปล่อยตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
เนี่ยตัวหนึ่ง
อะไร
เต่าหน่อย
น้องอี
มาเป็นครอบครัวเลยนะ
อุ้ยทำไมน้องเยอะจังอะ ปล่อยน้องดิ
ปล่อยบ่ทันได้หรอก